เปิด ปิด สตาร์ทเร่งคันเร่งมันเด้อสตาร์ทเนาะ สตาร์ทเลย เร่งคันเร่งหน่อย โอเค วอร์มทวน 5 นาที โอ้วันนี้ง่ายวะ ไม่พลาด มันมีไอ้ลูกศรบอกนะนี่ ถอดตั้งหลายคันไม่เคยดูไอ้ลูกศรนี่เลยว่ะโอ้ ไอ้น้ำมันนี่มาจากถังนะครับนี่ตัวนี้ตัวกลางวิ่งมาเข้านี้เข้านี้ อันนี้ไปหาเครื่องยนต์ แล้วอันนี้ไหลกลับถังคืน ไอ้ตัวนี้
มารุ่นยางเนี้ยจ้ะ
มันสายคนละสายเขาบอกไว้อย่างนั้น อันนี้น่าจะไป ตอนมันร้อนอ่ะไปอินเตอร์คืนหรือเปล่าไม่แน่ใจว่ะ หรือน้ำมันที่เหลือเปล่าไม่รู้นะ แต่ตรงกลางนี่มาจากถังน้ำมันพุ่งเลยตัวนี้ อันนี้ไปหาเครื่องยนต์ อันนี้กลับถังมีลูกศรบอกอยู่ครับ โอ้ถอดตั้งหลายรอบเลยไม่เคยดูลูกศร